ทักทาย FC ที่น่ารักของซินแสหมิงทุกท่านนะครับ วันนี้มีเรื่องราวดีๆอยากจะมาบอกให้กับทุกท่าน เรื่องของเรื่องก็คือเดี๋ยวกลางๆเดือนมิถุนายนดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าราชาโชคแล้ว นะครับ แล้วก็นะครับเป็นการย้ายของดาวอาทิตย์นะครับที่มีดาวราชาโชคก่อนหน้านี้อยู่แล้วอีก2ดวงนั่นก็คือดาวพฤหัสและดาวศุกร์ ฉะนั้นถ้ารวมดาวอาทิตย์ด้วยเท่ากับว่าบนท้องฟ้าจะมีดาวได้ตำแหน่งราชาโชคถึง3ดวงด้วยกัน นะครับ และสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร นะครับ ดาวราชาโชคที่ผมว่าตรงนี้มันไปส่งผลดีในเรื่องใดบ้างต้องบอกให้ฟังชัดๆเรื่องเด่นๆเรื่องที่1เลย นั่นก็คือ ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งที่ดีตามหลักของโหราศาสตร์นะครับเป็นองค์เกณฑ์อัมพุเกณฑ์ ดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนพันธุเล็งไปยังเรือนการงาน จะมีความสำเร็จเรื่องงานอย่างดีแล้วมีโอกาสจะได้ของที่มีค่าของที่เราอยากได้อาจจะเป็นที่ดงที่ดิน ยวดยานพาหนะหรืออะไรก็ตามหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน นะครับ ยิ่งดาวอาทิตย์ไปส่องแสงถึงดาวพฤหัสด้วยก็จะยิ่งส่งผลดี นะครับเป็นองคุณที่ดีที่เด่นตามที่ผมได้อธิบายให้ฟังไปแล้ว และดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนที่4ที่บอกว่าได้องค์เกณฑ์อัมพุเกณฑ์นี้นั้น นะครับก็ทำให้สังคมแวดล้อมต่างๆของชาวลัคนาราศีมังกรนั้น เพิ่มขึ้นด้วยคุณจะเป็นบุคคลที่มีความโดดเด่นในวงสังคมไปไหนก็จะมีเพื่อนฝูงมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การต้อนรับและก็นิยมชมชอบเป็นอย่างดี ประการที่2นะครับประการที่2นั่นก็คือดาวศุกร์ที่เป็นราชาโชคแล้วเล็งลัคนาของท่านอยู่ ก็ไปส่งผลดีในเรื่องของเสน่ห์เรื่องของเพศตรงข้ามแต่ศุกร์เป็นราชาโชคเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วล่ะแต่มันก็ไปเป็นพินทุบาทด้วยคือศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมังกรแล้วมีผู้คนมานิยมชมชอบมาชอบเราหลายๆคนนะฮะ ก็ขอให้ดูนิดนึงนะครับว่า มาดีไม่ดีอย่างไร นะครับไม่ใช่ใครเข้ามาเราจะเลือกคบไว้ทั้งหมดหรือคุยทั้งหมดก็คงไม่ใช่ ใครที่เราดูแล้วนิสัยไม่ผ่าน ดูแล้ว character ไม่น่าจะไปด้วยกันได้ก็ตัดจบไปเลยไม่ต้องไปต่อความยาวสาวความยืดนะ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรแต่ไอ้ศุกร์เล็งลักเนี่ยศุกร์เป็นราชาโชคด้วย นะครับเป็นไปได้ว่ามันอาจจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจกันจากงานที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องไปทำอะไรแบบนี้ก็ได้เพราะดาวศุกร์เองก็มาจากเรือนการงานของชาวลัคนาราศีมังกรด้วย นะครับ ไม่รู้เมื่อกี้ผมพูดผิดอะไรไปหรือเปล่าพูดผิดลัคนาราศีหรือเปล่าอันนี้คือลัคนาราศีมังกรนะครับ พยากรณ์เยอะหลายลัคนาราศีอาจจะมีพูดผิดบ้าง นะแต่อันนี้คือลัคนาราศีมังกรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมังกรนั้น นะครับดาวที่ส่งผลในลักษณะนี้ถ้าคุณอยากจะเรียน นะครับเพิ่มเติมในสาขาวิชาความรู้ ในแขนงที่คุณอยากจะเรียนเพิ่มเติมช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่เหมาะสมมากหรืออาจจะมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้เข้าไปทำแล้วคุณก็แฮปปี้แล้วคุณก็มีความสุขกับมัน นี่แหละครับอิทธิพลของดาวราชาโชคทั้ง3ดวงที่ส่งผลกับชาวลัคนาราศีมังกรตรงๆแต่ก็มีเรื่องที่ต้องระวังอยู่เหมือนกันเดี๋ยวดาวพุธจะย้ายไปอยู่ในเรือนอริแล้ว ชาวลัคนาราศีมังกรจะสื่อสารอะไรกับใครขอให้เลือกใช้คำพูดที่ดีนะครับ อย่าไปกระโชกโฮกฮากอย่าไปแสดงความเห็นอะไรที่ตรงเกินไปบางอย่างที่เกิดมันตรงเกินไปแล้วมันไม่นำให้เราเองนั้นดีกับเราก็ต้องระมัดระวังด้วย นะครับอยากจะบอกไว้แบบนี้เพราะว่าดาวพุธเนี่ยมันจะเข้าเกษตราธิบดีแล้วก็ไปอยู่ในเรือนอริ อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ตัวบุคคลหรือว่าการสื่อสารอะไรกับใครก็ตามต้องพยายามพูดจาให้ดีและเดี๋ยวโชคดีจะตามมาโชคดีนะครับ
สำนักมังกรทองซินแสหมิง ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร คอนโด ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งและ 12 ลัคนาราศี ทางสำนักมังกรทองซินแสหมิงยังมีเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายให้กับท่านที่สนใจจำนวนมาก ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE Official ID @masterming6666 ขอให้ทุกท่านสุขเฮงรวย คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จดังใจทุกประการ ขอบคุณครับ